ไอ้นุย หิวหรือหาว หิว ขาแกะอบ หนูวีแบบเล็งนะคะ อันนี้จะเป็นปลาหมึก ปูนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายบุฟเฟ่ของทางโรงแรมนะคะ คนละเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ขนมปัง นี่เป็นอะไรพิซซ่า ขาแกะอบ ฝั่งนี้จะเป็นหอยแมลงภู่ สลัด อันนี้จะเป็นปลาหมึก ปูนึ่ง มีกั้งด้วยนะคะ กุ้งเผา นี่จะเป็นยำวุ้นเส้น อันนี้จะเป็นต้มข่าไก่ อืม อาหารไทยก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นซูชิและซาซิมิค่ะ โอ้ อันนี้ต่อมาจะเป็นพวกของหวาน นี่มีเค้กโอ้ หนูวีแบบเล็งนะคะ น่าทานมากๆเลย ไอ้นุย หิวหรือหาว หิว รอก่อนนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นผลไม้นะคะ โอ้ ว้าว มีแกะสลักแตงโมด้วย ฝั่งนี้จะเป็น ห้องอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นในห้องแอร์ ฝั่งนี้จะเป็นพวกชากาแฟค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็นั่งได้ อร่อยไหมคะ อร่อย กินให้อิ่มเลยนะ อันนี้จะเป็นปูไข่ดองนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดลานปูนาเกลือค่ะ ไข่เขาสีแน่นเวอร์ อันนี้จะได้สองตัวนะคะ แต่ว่า แอบจิกกินไปแล้ว ติดอย่างเดียวคือน้ำจิ้มเขาค่ะ น้ำจิ้มของเขาก็คือ จะออกรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ เผ็ด มัน มันไม่ค่อยเข้าอะค่ะ อืม นี่นะคะ ลองดูนะ อืม ไข่เยิ้มเวอร์ หนูวีสลบเรียบร้อยค่ะ อันนี้กำลังกินข้าวกันอยู่นะ วันนี้หนูวียังไม่ได้นอนกลางวันเลย สลบเรียบร้อยค่ะ กินอิ่มแล้วก็นอน สลบค่ะหนูวี